ถ้าเฮาเลี้ยงง่ายๆเลี้ยงแต่มูลสัตว์อย่างเดียวธาตุอาหารก็ได้ตามมูลสัตว์อย่างเดียว แต่ถ้าเฮาเลี้ยงทั้งมูลสัตว์นะครับ เพิ่มธาตุอาหารต่างๆเข้าไปบ่ว่าจะเป็นเศษผักเศษผลไม้เพิ่มน้ำหมักจุลินทรีย์เพิ่มน้ำหมักนั่นน้ำหมักนี่เพิ่มเปลือกไข่บดเพิ่ม ต่างๆนานาเพิ่มเข้าไปอันนี้คุณภาพตัวมูลไส้เดือนจะสูงขึ้นจะดีขึ้น และผมสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับของช่องสีทองฟาร์มฟาร์มไส้เดือน ผมต้องใช้ก่อนท่องครับเจ้าของฟาร์มไส้เดือนสีทองฟาร์มฟาร์มไส้เดือนพิกัดฟาร์มตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่หนึ่งสามสี่นะครับ หมู่สิบหกบ้านสนามชัยตำบลโพไซอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาตาม คำขอของ <laughs> ของพี่ของน้อง ก็ถือว่ามาตามคอมเมนต์พี่น้องแล้วเนาะนะครับพี่น้องเขาก็โทรมาถาม คอมเมนต์เอาไว้นะครับ พี่น้องมีคำถามมานะครับสองข้อก็จะมาอธิบายทั้งสองข้อนั่นแหละให้พี่น้องฟังนะครับ <coughs> ข้อที่หนึ่งนะครับคำถามของพี่ของน้อง ถามมาว่านะครับ มูลไส้เดือนเหตุผลที่บรรจุแล้วในซองหรือในกระสอบจังซี่นะครับ เหตุผลที่มีกลิ่นแล้วก็เกิดเป็นเชื้อรา เหตุผลตรงนี้เกิดจากอันใดถึงเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้จะเล่าสู่พี่สู่น้องฟังในตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แล้วก็คำถามของพี่ของน้องเป็นคำถามที่สองนะครับ พี่น้องเขาถามมาว่า อาอาจารย์อยากทราบว่าทำไมมูลไส้เดือนแต่ละเจ้าคุณภาพมันถึงไม่เหมือนกันถึงแตกต่างกันนะครับ อันนี้ก็จะมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังด้วยเหตุด้วยผลเด้อพี่น้องเด้อนะครับก็จะบ่เจาะจงว่าของผู้นั้นดีของผู้บ่ผู้เอาของผู้นี้บ่ดีนะครับ กับพี่น้องฟังแล้วก็เลือกซื้อเลือกใส่เอานะครับเพราะว่าตรงนี้เฮาก็ระบุบ่ได้บอกพี่ <laughs> บอกน้องบ่ได้คือกัน เพียงแต่ว่าเป็นการมาแนะนำแนะแนววิธีสังเกตต่างๆให้พี่น้องได้สังเกตเป็นนะครับ <coughs> จากคำถามของพี่ของน้องนะครับข้อที่หนึ่งนะครับพี่น้องเขาถามมาว่าเหตุผลใดนะครับในการร่อนมูลไส้เดือนแล้วบรรจุในถุงนะครับถุงถึงเกิดเป็นแก๊สบวมขึ้นมานะครับเวลาเขาเปิดถุงแล้ว ในถุงจะมีกลิ่นนะครับ แล้วก็ข้างในถุงก็จะเกิดเป็นเชื้อราเหตุผลตรงนี้ อธิบายให้ฟังแน่เกิดจากอะไรว่าสันวะนะครับ อันนี้จะอธิบายให้พี่น้องฟังง่ายๆครับนะครับ คือถ้าในมูลไส้เดือนนะครับถ้าเฮาบรรจุไว้ในถุงแล้วถ้ามีอาการเกิดอาการบวมขึ้นมานะครับถุงบวม หรือเฮาบรรจุในกระสอบแบบนี้ก็ตามนะครับ ก่อนเฮาจะนำไปใส่ถ้ามีการเปิดถุงมีการเปิดกระสอบ ถ้ามันมีกลิ่นเหม็นหรือเกิดเป็นเชื้อราในถุงหรือในกระสอบนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโดยสรุปด้วยพี่น้องสรุปได้เลยว่า มูลไส้เดือนยังถูกย่อยสลายไม่สมบูรณ์ นะครับเวลาเขาเอามาร่อนส่วนที่มันเป็นกากนะครับที่ยังบ่ทันถูกย่อย มันจะถูกร่อนออกมาน้ำกันกับตัวมูลไส้เดือนที่ถูก ถูกย่อยแล้วนะครับ โดยโดยประมาณก็คือส่วนที่ยังไม่ได้ถูกย่อยสลายจะมีส่วนเหลืออยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ส่วนที่ถูกย่อยแล้วแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเวลาเขากรอกเข้าในถุง ถุงถึงเกิดมีอาการบวมนะครับเพราะว่าอย่างเพราะว่าในตัวมูลไส้เดือนที่ยังไม่ได้ถูกย่อย มันจะยังคงเก็บความเป็นกรดเป็นแก๊สเอาไว้เวลาเขากรอกแล้วในถุงมันจะเกิดความชื้นสะสมนะครับ เราจะเกิดกระบวนการเป็นแก๊สขึ้นมาเราจะทำให้ถุงบวมขึ้น เวลาเขาไปเปิดถุงปุ๊บเปิดถุงใส่นะครับมันจะมีกลิ่นขึ้นมา และจะเกิดเป็นเชื้อรานะครับภายในถุงอันนี้คือสาเหตุหลักๆถ้ามูลไส้เดือนถูกย่อยสลายสมบูรณ์ การบรรจุลงในถุงจะไม่มีกลิ่นจะไม่เกิดเป็นแก๊ส จะไม่เกิดเป็นเชื้อราในถุงอันนี้คือมูลไส้เดือนที่ถูกย่อยสลายสมบูรณ์เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ อาจจะนี่เป็นคำถามของพี่ของน้องนะครับเป็นข้อที่สองเนาะนะครับมื้อนี้เรามาคุยกันสองข้อ อ่าส่วนข้อที่สองนะครับพี่น้องเขาสงสัยมาก็มีคำถามมา ถามมาว่าอาจารย์ทำไมมูลไส้เดือนแต่ละเจ้าถึงมีคุณภาพไม่เหมือนกันช่วยอธิบายให้ฟังแน่เพิ่นว่านะครับ อันนี้ส่วนนี้ก็ก็จะอธิบายให้พี่น้องฟังเข้าใจง่ายๆแบบนี้นะครับ การเลี้ยงไส้เดือนมูลไส้เดือนที่ขับถ่ายออกมานะครับ ธาตุอาหารที่จะมีอยู่ในตัวมูลไส้เดือน คุณภาพจะดี หรือจะด้อย ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่เขานำมาเลี้ยงไส้เดือนพี่น้อง นะครับ คือผมหมายถึงตรงนี้คือการเลี้ยงไส้เดือนถ้าเขาให้อาหารเขาแบบหลากหลาย คัดสรรวัตถุดิบที่มีธาตุอาหารสูงๆมาเลี้ยงไส้เดือนอันนี้ปุ๋ยมูลไส้เดือนจะสุดยอดครับนะครับ แต่ถ้าเขาเฮ็ดง่ายๆเลี้ยงง่ายๆโดยบ่หานั่นหานี่มาเติมมาปรุงมาแต่งให้เขาอันนี้คุณภาพของมูลไส้เดือนจะด้อยลง แค่นี้เองนะครับ ก็เหตุผลหลักๆก็คือในส่วนที่มูลไส้เดือนเฮาคุณภาพแตกต่างกันกับแต่ละเจ้านะครับ บางคนก็ไปซื้อของเจ้านั้นมาใส่ก็บ่ลงตัว ซื้อของเจ้านี่ไปใส่ ก็ดี อ่าเขียวทนเขียวนานจังซี่พี่น้องก็เลยมีคำถามมานะครับ ว่าเหตุผลอันไหนมูลไส้เดือนถึงมีคุณภาพไม่เหมือนกันแต่ละเจ้านะครับ ก็ตอบพี่ตอบน้องโดยสรุปโดยประมาณก็คือ ขึ้นอยู่กับ กลุ่มผู้เลี้ยงของแต่ละฟาร์มนะครับว่าเพิ่นจะคัดสรรวัตถุดิบ อ่า มาตอบโจทย์ให้กับพืชคัดสรรวัตถุดิบที่มีค่าธาตุอาหารสูงๆมาเลี้ยงไส้เดือน ถ้าเฮาเลี้ยงง่ายๆเลี้ยงแต่มูลสัตว์อย่างเดียวธาตุอาหารก็ได้ตามมูลสัตว์อย่างเดียว แต่ถ้าเฮาเลี้ยงทั้งมูลสัตว์นะครับ เพิ่มธาตุอาหารต่างๆเข้าไปบ่ว่าจะเป็นเศษผักเศษผลไม้เพิ่มน้ำหมักจุลินทรีย์เพิ่มน้ำหมักนั่นน้ำหมักนี่เพิ่มเปลือกไข่บดเพิ่ม ต่างๆนานาเพิ่มเข้าไปอันนี้คุณภาพตัวมูลไส้เดือนจะสูงขึ้นจะดีขึ้น นะครับ ก็เลยมาเป็นข้อเปรียบเทียบให้พี่น้องเห็นว่าระหว่างเลี้ยงง่ายๆกับเลี้ยงง่ายกับเลี้ยงยากๆอ่าเลี้ยงง่ายคือเลี้ยงแต่มูลวัวอย่างเดียวก็คือจบ แต่ถ้าเลี้ยงยากก็คือมีขั้นตอนเยอะนะครับขั้นตอนเยอะคือเลี้ยงแล้วหาวัตถุดิบ อ่าที่มีค่าธาตุอาหารสูงๆไม่ว่าจะเป็นมูลวัวก็ต้องสั่งคัดพิเศษ อ่านอกจากนั้นก็เสริมเข้าไปด้วยปุ๋ยหมักบอกหรือเสริมเข้าไปด้วยเศษผักเศษผลไม้เพิ่มเข้าไปด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพิ่มเข้าไปด้วยน้ำหมักโลกหมูน้ำหมักฮอร์โมนปลา เปลือกไข่บดรำข้าวประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับคุณภาพก็เลยแตกต่างกัน อันนี้ก็สรุปให้พี่ให้น้องเขาฟังนะครับเพื่อทำความเข้าใจนะครับในส่วนที่พี่น้องเขามีข้อสงสัยมา ก็เล่าสู่พี่สู่น้องฟังด้วยประสบการณ์ที่เขามีนะครับแต่ก่อนทั้งสีทองฟาร์มเขาก็ทดลองมาหลายๆอย่างนั่นแหละครับ จากทุนเขาหน่อยเขาก็เลี้ยงในมูลวัวอย่างเดียวเขาก็นำไปตรวจตรวจแล้วก็ได้ค่าธาตุอาหารประมาณนี้มานะครับแล้วเขาก็มาเพิ่มมาเสริมมาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ จนมีสูตรเฉพาะทั้งสีทองฟาร์ม จากคำถามของพี่ของน้องมาเมื่อนี้ผมบ่ขอการันตีว่าของคนนี่ดีของคนนี่บ่ดีนะครับ เพียงแต่เอาประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังด้วยเหตุด้วยผล ก็สรุปง่ายๆคือมูลไส้เดือนจะดีขึ้นอยู่ที่ให้การให้อาหารไส้เดือนด้วยพี่น้องเด้อนะครับ การให้อาหารไส้เดือนยิ่งเขาให้หลากหลายธาตุอาหารก็ได้หลากหลายมาตาม คือไส้เดือนกินหยังเข้าไปเขาก็ขับถ่ายอาหารประเภทนั้นแหละออกมานะครับ แต่สมมติว่าเขาเลี้ยงตะมูลวัวมันก็ขับถ่ายเฉพาะตะมูลวัวออกมาเขาเลี้ยง เพิ่มเศษผักเศษนั่นเศษนี่เข้าไปเขาก็ขับถ่ายในส่วนที่มันเป็นเศษผัก บวกผสมผสานกันมาแล้วขับถ่ายออกมาเป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพที่ดีขึ้น หลังจากเขาเก็บกู้มาร่อนเขาเครื่องร่อนแล้วนะครับคัดแยกมูลไส้เดือนออกจากตัวไส้เดือนแล้ว เขาก็มาตั้งกองแล้วก็พ่นน้ำหมักเข้าไปอีกอันนี้คุณภาพก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของมูลไส้เดือนทำไมคุณภาพแต่ละเจ้าถึงแตกต่างกันสรุปคือขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่ใช้เลี้ยง การให้อาหารไส้เดือนถ้าให้หลากหลายก็คือคุณภาพของปุ๋ยก็ดี ถ้าเฮ็ดง่ายๆกับคุณภาพก็ตามง่ายๆนั่นแหละพี่น้องนะครับการผลิตมูลไส้เดือนการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ไม่มีสูตรที่ตายตัวขึ้นอยู่กับแต่ละคนจะมุ่งมั่นพัฒนาไปทิศทางใดนะครับแต่ถ้าเฮามุ่งหวังแค่ว่าเลี้ยงจังไดก็ได้ขายไสก็พอได้ขาย ถ้าประมาณนี้คือตลาดเฮาตันเอาง่ายๆคือเขาซื้อไปใช้ครั้งเดียวคือจบแต่ถ้าเขาซื้อไปใส่แล้วเขาตามและปริมาณจำนวนยอดสั่งจองสูงขึ้นเรื่อยๆ พี่น้องก็ลองคิดเบิ่งว่าตัวใดจะยั่งยืนกว่ากัน นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะลาพี่ลาน้องไปก่อนแล้วครับเอาไว้พบกันอีกคลิปต่อไปนะครับก่อนจากพี่ลาน้องก็ขอน้อมจิตอธิษฐานวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้จงมาช่วยปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องนะครับ ที่ท่านติดตามรับชมรายการอยู่ณเวลานี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญหวังสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาหวังหวังสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาที่ท่านคิด อยู่ดีมีแห้งปลอดภัยทุกเส้นทางในการเดินทางเด้อพี่น้องเด้อมีความสุขตลอดปีตลอดไปครับผมครับสวัสดีครับพี่น้องบ๊ายบาย